เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมดาวศุกร์ถึงเป็นดาวที่ร้อนที่สุดไม่ใช่ดาวพุธ ดาวศุกร์เป็นดาวลำดับสองในระบบสุริยะที่ขึ้นชื่อว่าร้อนที่สุด เพราะอะไรดาวศุกร์ถึงร้อนที่สุดทำไมถึงไม่ใช่ดาวพุธ ทั้งๆที่ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด โดยเหตุผลที่ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวที่ร้อนที่สุดนะครับ นั่นก็คือ เพราะว่าดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศที่ค่อนข้างหนาและประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมาก ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกที่มีความรุนแรงมากแบบควบคุมไม่ได้ ทำให้ดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย องศาเซลเซียส และนอกจากนี้ดาวศุกร์ยังมีพายุฝนกรดกำมะถันที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เนื่องจากน้ำที่มีส่วนผสมของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่สร้างเมฆกรด ทำให้เมื่อมีฝนตกลงมาฝนดังกล่าวจึงเป็นกรดนั่นเอง โดยในอดีตเนื่องจากดาวศุกร์มีองค์ประกอบและขนาดใกล้เคียงกับโลก นักวิทยาศาสตร์ในสมัยก่อนจึงคิดว่าดาวศุกร์อาจจะสามารถอาศัยอยู่ได้เหมือนกับโลก โดยในช่วงสงครามเย็นนั้น สหภาพโซเวียตได้ส่งยานอวกาศเวเนราไนน์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ไร้มนุษย์บังคับ และได้ปล่อยยานลงจอดบนดาวศุกร์ แต่ทว่าด้วยสภาพสุดขั้วของดาวศุกร์ที่มีอุณหภูมิสูงและความดันบรรยากาศมากกว่าโลกกว่า เก้าสิบ เท่านั้น ทำให้ยานเวเนราไนน์สามารถอยู่ได้เพียง ห้าสิบสาม นาทีเท่านั้น ก่อนที่จะปิดการทำงานของตัวเองลง แต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการส่งข้อมูลจำนวนหนึ่งกลับมายานโคจร ที่โคจรอยู่รอบดาวศุกร์ และส่งข้อมูลกลับมายังโลก โดยข้อมูลที่ส่งกลับมานั้นเป็นข้อมูลภาพพื้นผิวของดาวศุกร์และข้อมูลที่เกี่ยวกับเมฆ การแผ่รังสีของแสง อุณหภูมิในชั้นบรรยากาศ และองค์ประกอบเคมี โดยนอกจากสหภาพโซเวียตแล้วยังมีองค์กรนาซาที่ได้ทำการส่งยานอวกาศเพื่อสำรวจดาวศุกร์ โดยทำการโคจรและเก็บข้อมูลพื้นผิวต่างๆ นำมาวิเคราะห์และศึกษา ทำให้พบว่าดาวศุกร์มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่คล้ายคลึงกับโลกมาก ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงคิดว่าดาวศุกร์อาจจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับโลกในมหายุคอาเคียนเมื่อ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ล้านปีที่แล้ว และนี่คือหลักฐานและข้อมูลที่บ่งชี้ว่าโลกของเราหากมีภาวะเรือนกระจกที่มากขึ้นและสาหัสต่อไป อาจจะทำให้โลกของเราในอนาคตนั้นมีลักษณะที่เหมือนดาวศุกร์ก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องที่ว่าทำไมดาวศุกร์ถึงร้อนกว่าดาวพุธนั้น มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมก็อาจจะสามารถพอเข้าใจได้แล้วว่าทำไมดาวศุกร์ถึงเป็นดาวที่มีความร้อนมากกว่าดาวพุธ โดยอุณหภูมิของดาวพุธนั้นในด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์จะร้อนถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส แต่ในด้านที่ไม่ได้หันหน้าเข้าสู่ดวงอาทิตย์นั้นจะร้อนเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น บางคนอาจจะคิดว่าอุณหภูมิของสองดาวนี้ในด้านที่ร้อนที่สุดนั้นก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่จริงๆแล้วดาวศุกร์นั้นเป็นดาวที่มีสภาวะไอโซเทอร์มอล หรือก็คือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือดาวศุกร์นั้นเป็นดาวที่มีอุณหภูมิพื้นผิวทั่วทั้งดาวใกล้เคียงกันนั่นเอง สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าดาวศุกร์นั้นมีชั้นบรรยากาศที่ค่อนข้างหนาทั่วทั้งดาว ส่วนดาวพุธนั้นเนื่องจากมีขนาดเล็กทำให้ดาวพุธมีแรงดึงดูดไม่เพียงพอที่จะใช้กักเก็บอะตอมของก๊าซทำให้ชั้นบรรยากาศของดาวพุธนั้นมีความเบาบางมาก สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะหายสงสัยแล้วว่าทำไมดาวศุกร์ถึงเป็นดาวที่ร้อนที่สุด หากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดกระผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดังนั้นหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วเจอกันครับ